วันนี้พามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาค่ะ แดดยังไม่ออกเลย หรือว่าฝนจะตกอีกก็ไม่รู้ ดูสิ น่าจะตกอีกนะ เมื่อคืนนี้ก็ ตกทั้งคืน ภารกิจวันนี้ก็เหมือนเดิม จะไปหยามแย้งอ่ะ โอ้ข้าวเขานี่งามเลยนะเนี่ย ดูสิ ข้าวงามมากเลย คันนาก็เขาก็ตัดหญ้าไม่เหมือนคันนาเรา เมื่อวานนี้ ยังล้มไปแล้ว <laughs> เพราะว่าหญ้ามันรกมาก ขนาดเดินระวังนั่นแหละ ตรงนี้เขาก็ เดี๋ยวก็คงจะมาตัดอีกมั้งเนี่ย ทางนี้ก็เป็น สวนอ้อย สวนอ้อยคอยรัก คอยรักหรือเปล่าไม่รู้ สวนอ้อยไร่อ้อย ไร่อ้อยคอยรัก อากาศดีสดชื่นมากเลยค่ะ ที่ทุ่งนา ช่วงเช้าเนี่ย เอ๊ะ สงสัยจะมาผิดคันแล้วหรือเปล่าเรา เดี๋ยวหาทางไปก่อน เดินมาก็คือหาเห็ดไปด้วยอะ ได้หรือไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ก็จะหาไปด้วยชอบหา โอ้โห ดู <laughs> ตรงนี้หญ้าเต็มเลย โอ้โห นี่คือนาเราเอง ช่างแตกต่างจากของเขาเหลือเกิน ของเขาไม่มีหญ้าเลย ของเรานี่ รู้สึกว่าหญ้ามันจะสวยกว่าข้าวเยอะมากเลยอะ บรรยากาศ เขาวงภูเขาล้อมรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดี ตอนนี้มีลมพัดเย็นๆด้วย โอ้ดอก อันนี้ดอกอะไรเนี่ยค่ะ ดอกหญ้าเนี่ย สวยจัง ไม่รู้ว่าดอกอะไร ออกสีม่วงอะ ม่วงอ่อนๆ ดอกหญ้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่แวะมาชมมาให้กำลังใจค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ